รัสเซีย
Russian pancake.
ของพี่คริสติน่าจะเป็นแพนเค้ก
อร่อยมาก
ดูจากทรงแล้วไม่น่าจะแดกได้นะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
แพนเค้กสไตล์รัสเซียครับ
รัสเซียค่ะ
อ๋อคือทอดไข่ใส่วิปครีม
โอ้ อร่อยไหม
เป็นไง
ขี้ครับ
ไม่ดีอ่ะ
แกล้งพวกหนูเฉย
นี่กำลังดูเปิดคู่มืออยู่คู่มือของพี่คริสติน่าจะเป็นแพนเค้กรัสเซีย
Соль. เป็น Russian pancake.
จะไม่เหมือนกับแพนเค้กที่เราเคยกิน
Блинчики. Блинчики.
บลิงชิก
ๆ блин блин เครป
ยากละ
น้องมาถึงไม่ถึงห้านาทีพี่ภูมิเดินไปหิวน้ำไหมคะกูมาถึงสองสามชั่วโมงแล้วพี่ภูมิยังไม่ถามกูเลยว่ากินข้าวยัง โอ้สนุกสนานกันใหญ่
อ้าว
ช่วยช่วยช่วย
สมก็เป็นยูทูบเบอร์
อาทิตย์ละเลยใช่
น้ำนะครับเพื่อนเดี๋ยวเอานี่เออมาดู
นี่นะคะ อร่อยมาก
ดูจากทรงแล้วไม่น่าจะแดกได้นะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อมันแตกต่างจากแพนเค้กทั่วไปไงครับ
อันนี้เป็น Russian.
But it's Russian pancake.
It's it's Russian.
อ๋อมันเหมือนกันเป๊ะเลยครับแตกต่างแค่ชื่อ
แล้วก็
ใช่
อ๋อ
No.
คนนี้บอกหน้าตาไม่น่าจะเป็นอย่างนี้คนนี้บอกว่าสมบูรณ์แบบแล้วอ้าว ให้คุณ บิว
It smells really good.
ให้คุณบิวบองลองไหมครับ
It smells really good. ไม่แต่วิธีการกินเดี๋ยว วิธีการกินนะคะ ต้องมี sour cream แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ อย่างนี้
sour cream นี่เป็นครีมเปรี้ยวๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่มันไม่มีความเปรี้ยวนะคะ มันจะเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นโยเกิร์ตที่มีความเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ต้องม้วน นี่เขาไม่เป็นเครปเลยหั่นครึ่งแล้วกัน
ลองให้คุณบิวบองกินสักคำหนึ่งได้ไหมครับ
หนูต้องลองคนแรก
หนูต้องลองก่อนนะ
Ой,
เพื่อความปลอดภัยของแข กรับเชิญทุกท่าน
не туда положила.
รอนะรอนะรอนะ
Да дай ему попробовать первой. Арина.
Oh my god.
เฮ้ยประสบความสำเร็จ
It's really good, but too much oil.
อ๋อแปลแปลเป็นไทยแปลเป็นไทยเด้อ
อร่อยมาก
ดีเลยเหรอ
อืม
คุณบิวบองครับแพนเค้กสไตล์รัสเซียครับ
รัสเซียค่ะด้านในเป็นแบบ sour cream อืม
อืม
อะไรนะครับ
ถ้าถ้าไม่กินเขาจะแดกนะครับ
อร่อยอร่อยไหมครับ
อืม
อร่อยครับ
อ๋อคือทอดไข่ใส่วิปครีม
<laughs> ไม่ใช่ครับ
มันเป็นเครปค่ะ
อร่อยไหม
เป็นไง
ไม่ดีอ่ะไม่ดี
อร่อย แกล้งพวกหนูเฉย
ขี้ครับ มีสามคำครับไม่อร่อยไม่อร่อยแล้วก็ไม่อร่อยครับ
มันขนาดนั้นเลยครับ
มันเป็นส้มๆครับ
อ๋อมันคือเขาเรียก sour cream sour cream ก็คือครีมที่มีความเปรี้ยว
อ๋อ
ได้
one try one try
ๆ แล้วก็ม้วน
เดี๋ยวผมจะโอ้โหโอ้โหลีลาลีลา
How long do you want?
little little diet diet
เนาะ มันต้องเยอะๆ มันจะได้แบบดับความเป็นแพนเค้กดับความเป็นแพนเค้กออก
โอเค พออ่า
Usually you do like this, like this.
มัน ครับนึกว่ากวนตีนครับอ๋อแล้วก็เครป
อ๋อ
ว้าว
โอ้ย
ขอบคุณครับพี่คริสติน่าอ
Try.
ื อืมก็อร่อยครับอร่อยครับคุณผู้ชมอันเนี้ยเหมือนรสชาติที่เคยกินแล้วแต่อยากลองกินกับ sour cream หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ครีมโอ้ โหเยอะมากเลย
Wait, wait.
ว้าวทำซะไม่น่าแดกเลยครับคุณผู้ชมครับ อืม
Снимай.
โอ้ยนั่นใครอ่ะ อืมหมดแล้วครับอร่อยมากเลยคุณผู้ชม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพูดเล่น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 